สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการอะไรนะคะ การทดลองเรื่องความหนา แน่นค่ะวันนี้ค่ะ ก็คือเราก็จะมีสิ่งที่เอามาทดลองนะ ก็คืออย่างแรกนะคะ เป็นแก้วใสที่เราสามารถมองเห็น ได้ว่าน้ำพวกนี้น้ำมันหนึ่งน้ำมันนะคะ ที่เราจะเอามาทดลอง แอลกอฮอล์แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะว่าสิ่งใดเนี่ยมีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าสิ่งที่มีความหนาแน่นมากเนี่ย มันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้ามีความหนาแน่นน้อยมันก็จะลอยขึ้นข้างบน คิดว่า มันจะรวมกันไหมลูก
อืมน่า
น้ำมันแอลกอฮอล์น้ำ คิดว่าเทลงไปน้ำมันยังเป็นสีเหลืองไหม
ไม่
น้ำมันจะไม่เป็นสีเหลืองเหรอ คิดว่าแอลกอฮอล์เทไปมันยังเป็นสีฟ้าอยู่ปะ
อืม
ยังเป็นอยู่ อันนี้อะน้ำเปล่าอะ มันยังใสอยู่เหมือนเดิมไหม ถ้าเทลงไปแล้ว ไม่ใสเหรอ อันนี้ก่อนการทดลองนะคะ น้องบอกว่าไม่ใส น้ำมันก็จะไม่เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม เรามาทดลองกันดีกว่าว่าถ้าเทลงไปแล้วเนี่ย อะไร มันจะ อยู่ข้างล่าง อะไรจะอยู่ข้างบน มันจะรวมกันไหม หรือว่ามันจะแยกเป็นชั้นๆเลย มาดูกันค่ะ
ก็คือ
เอาอะไรเทก่อน ให้พอใจเลือกเลย
เทนะ
เทน้ำก่อน เทเลย แอลกอฮอล์ อันนี้เป็น
เทเยอะไหมอ่ะพี่ส้ม
ใส่ไปอีก พอ โอเค แอลกอฮอล์ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า มันละลาย แอลกอฮอล์ 70% เอาใส่ไหนก่อน
เปอร์เซ็นต์
ใส่ไหนก่อน
แอลกอฮอล์
ใส่ คน
พอไหมอะ
ใส่อีกหน่อย พอ มันทำไมคะ
มันเป็นสีฟ้า
มันแยกชั้นกันเปล่าดูดิ
ไม่แยกค่ะ
แยกหรือไม่แยก
ไม่แยก
มันรวมกันไหม
รวมกัน
ดูดีๆ
รวมกัน
มาดูอันต่อไป ดูอันต่อไป ลองเทน้ำมันลงไป ลองเท คิดว่ามันจะรวมกันไหม
รวมกัน พอยังอะ
พอ พอ มันเป็นไงลูก
มันไม่ผสมกันน่ะ
มันไม่ผสมกันเหรอ เอ๊ะเป็นไปได้ไงนะ
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง เห็นข้างบนปะคืออะไร
มันเป็นฟองของน้ำมัน
แล้วเห็นฟ้าๆข้างบนปะ เห็นสีฟ้าๆปะลองเทแอลกอฮอล์ลงไปดิ
เห็นค่ะ
มันยังไม่พอใจใช่ไหมเราก็ได้มารู้กันว่าน้ำกับแอลกอฮอล์เนี่ย มันผสมกันได้เว้ย
เดี๋ยวลองคนก่อน
ก็คือน้ำเนี่ย มันเป็น น้ำกับแอลกอฮอล์เนี่ยมันสามารถละลายรวมกันไปได้แต่อันเนี้ยน้ำมันกับแอลกอฮอล์เนี่ยคนยังไงก็ไม่รวมกันเห็นปะ เนี่ยปล่อยไว้สักพักอะมันก็ไม่รวมกัน แต่ว่า แอลกอฮอล์เนี่ยมันมีขั้วสามารถละลายน้ำได้ถูกไหมตามหลักวิทยาศาสตร์
น้ำมันขุ่นแล้ว
ใช่ก็คือเราคนไปแล้วเราก็ต่อมาด้วยความที่มันยังไม่จืดใจ
ตาโลซ่า
<laughs> เขาได้จ่ายนะ ใส่อะไรดี ใส่อันนี้แหละซอสหอยอยากรู้อ่ะเดี๋ยวก่อนคิดว่าถ้าใส่ซอสหอยไปแล้วแอลกอฮอล์กับน้ำมันแล้วก็ซอสหอยจะรวมกันไหม คิดว่าซอสหอยจะรวมกับน้ำมันไหมแล้วก็หรือว่าซอสหอยจะรวมกับแอลกอฮอล์
รวม
คิดว่ารวมกันอะไร
รวมกับ เจลแอลกอฮอล์
งั้นเจลแอลกอฮอล์ก็จะไม่เป็นสีฟ้าถูกไหม ไม่รู้นะ ดูกันว่าจริงไหม ก็คือถ้าแม่กลับมาก็คือแบบว่า
เละ ได้เปิดยังอะ
ไม่รู้ โอเคปังยังไม่ได้เปิด <laughs> ติดตลกอีกแล้ว เปิดให้หน่อย
ก็ลอง ย่า
นึกว่าไอ้นี่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรกำลังภายในมาเทกัน เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ เฮ้ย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 
อุ้ย อีมันจริงๆด้วยนะ
เอ๋ มันทำไมนะมันทำไมนะ
เฮ้ ทำไมมันเป็น มันไม่ผสมกันน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ
My god สามชั้น
<laughs> มันไม่สามชั้นนี้กินไม่ได้นะแต่ถ้าสามชั้นเนื้อหมูเนี่ยกินได้ แถมเค็มอ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปนะคะวันนี้นะคะก็ได้รู้แล้วว่า สารแต่ละชนิดเนี่ยมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะคะถ้าเกิดมีความหนาแน่นมากก็จะอยู่ข้างล่างถ้าเกิดมีความหนาแน่นน้อยก็จะอยู่ข้างบนนะคะจากที่ดูเมื่อกี้
น้ำมันมีความหนาแน่นน้อย
ค่ะ
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one. We won't have one. Station. If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation, we won't have one. We won't have one. Have one.